นะครับส่วนรอยพระพุทธบาทนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เจมส์สายชิวนะครับ
ผมอธิษฐานนะครับที่ทางที่เราวางไว้ นะครับในรอยพระพุทธบาท
เครื่องยนต์ดีเซล เครื่องใหญ่มากครับ
อม
เครื่องยนต์โบราณครับ
เดี๋ยวก็ จะปิดทองให้ติดนะครับปิดทองให้ติดและในอนาคต นะครับน้ำอบน้ำหอมก็จะไปปัก รอยพระพุทธบาทนะครับ
เดี๋ยวพาเดินดูครับ
ให้อยู่กับพวกเรานานๆ
อายุอานามนี่น่าจะหลายปีอยู่
ในรอยพระพุทธบาทจำลอง นะครับส่วนน้ำอบน้ำหอม นะครับเราก็ได้มาเป็น ทางกรรมการเขา สามโยนะครับโย นะครับเป็น
ก็สวัสดี
นะครับ
วันสงกรานต์ครับ วันปีใหม่ไทย
กรรมการวัดเขาก็เคารพ
อยู่ที่วัดสโมสรครับ วันนี้มีงานโชว์ครับ
ครูบา
รถเกี่ยวข้าวครับ
จากลงน้ำอบน้ำหอม
โอ้ เอามาหลายตัวเลยครับนี่
เอาพาน นะครับมารองรับไว้ นะครับแล้วก็จากนั้น
เดี๋ยวน่าจะติดได้นะครับนี่
รูปหล่อหลวงปู่คำนะครับท่านก็ขอความอาราธนา พยายาม
โอ้เขาเล่น ติดสติกเกอร์นะครับ
น้ำอบน้ำหอมก็ยังอยู่นั้น เผยอนาคตนะครับอยู่กับเรา
อันนี้มันอะไรมันเนี่ย ตัวนี้เขาชโลมน้ำมันไว้
นะครับเปลี่ยนได้เลยนะครับเราชวนตีเรารุ่นโบราณเลยนะยังอยู่กับเรานะครับของแท้โบราณโบราณนะครับเพราะฉะนั้นทันทนายจะแท่นนะครับ อยู่กับเราโบราณ
อ๋อ นี่ท่อมันหรือเปล่าครับนี่
เขาบอกเดี๋ยวมันเป็นรุ่นใหม่
เดี๋ยวมาดูตอนเขาติดโชว์นะครับ
ที่ไหนได้ท่านไปหยิบดูของ
โอ้ใหญ่มากครับนี่ น่าจะ หลายตันอยู่นะ ดูด้วยสายตาแล้ว
นะครับท่านที่มีความประสงค์ นะครับอยากจะได้ น้ำอบน้ำหอม หรืออบ
วันนี้ก็มาแต่เช้าเลยครับ เอาไว้ทำอะไรครับนี่ ใครรู้บ้าง
นะครับบรรพบุรุษ
มันก็จะมีเครื่องเก่าๆครับนี่ แต่ว่า อันนี้ไม่เก่ามากก็ แต่ตัวนี้เก่าแน่ครับนี่ ก็พามาชมครับ ก็จะลงหลายคลิปมาก ฝากกดติดตามไว้เลยครับ อันนี้เป็นอะไร ถังมาลองไว้ด้วย ระบบ ใช้สายพาน คล้ายๆสายพานลงสีนะครับ อยู่ ที่วัดสโมสรนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูตอนเขาติดเครื่องให้ดูนะ ไม่รู้ว่าตอนไหนนะ ก็มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันประมาณนี้ก่อน เป็นเครื่องของทางวัดเลยหรือเปล่าครับเนี่ย วัดสโมสร ยังอยู่บนรถอีกยังไม่ได้ลงนะ เดี๋ยว มาดูตอนเขาติดเครื่องโชว์นะ ถ้าเขาติดก็เดี๋ยวได้รับชมครับ เดี๋ยวมาถ่ายให้ชม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ